สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ เมล็ดที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้เป็นผักชีไทยนะคะ หรือว่าผักชีจีนค่ะ แนนได้ทำการแช่น้ำหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็บ่มไว้สามวันค่ะ คุณภาพของเมล็ดดีมากนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นค่ะ ตัวนี้แนนจะปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะคะ แล้วก็จะลงเมล็ดให้กับเพื่อนๆดู สำหรับใครที่จะปลูกผักชีไฮโดรโปนิก ให้รากงอกประมาณนี้นะคะ อย่าให้งอกมากกว่านี้ เพราะว่าเขาจะลงยากค่ะ แล้วเวลาต้นขึ้นมาจะไม่สวยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากทดลองไปกับแนนนะคะ ก็เริ่มลงมือทำได้เลยนะคะ ใช้วัตถุดิบง่ายๆ แล้วก็หาภาชนะที่หาได้ง่ายๆ ไม่ต้องเปลืองนะคะ สำหรับเมล็ดพันธุ์ที่แนนบอกว่าแนนจะส่งให้กับเพื่อนๆที่สนใจที่จะปลูกผักนะคะ ให้ลงชื่อที่อยู่ไว้ใต้คอมเมนต์ของวิดีโอ ตอนนี้แนนกำลังรวบรวมเมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วก็จะทยอยส่งให้กับเพื่อนๆค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากได้เมล็ดพันธุ์ไปนะคะ ตัวนี้แนนส่งให้ฟรีค่ะ ตอบแทนสำหรับทุกคนที่ติดตามคลิปของแนนมาถึงทุกวันนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ ในแพลตฟอร์มของ YouTube แนนมีผู้ติดตามเข้าแสน sub แล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วย Facebook ด้วยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ด้วยใจจริงค่ะ สำหรับเมล็ดพันธุ์คุณภาพนะคะ เมล็ดพันธุ์ของผักชีไทย แนนจะทยอยส่งให้ตามที่อยู่ที่เพื่อนๆได้ลงไว้ใต้คลิปค่ะ สำหรับวิธีการดูแล และก็การอนุบาลต้นกล้านะคะ แนนจะทำให้เป็นขั้นตอนนะคะ เพราะว่าผักชีค่อนข้างที่จะโตช้านะคะ เมื่อเพื่อนๆนำเมล็ดลงปลูกแบบนี้แล้วให้ตั้งไว้ในที่มีแสงแต่ไม่ต้องให้เป็นแดดนะคะ ที่มีแสงหมายถึงแสงที่อยู่นอกตัวบ้านค่ะ เป็นแสงสว่างแบบแสงจ้านะคะ แต่ไม่ต้องเอาไว้ในร่มนะคะ วางในที่มีแสงได้เลย ไม่ต้องให้เจอแดดค่ะ เดี๋ยวพอเขาเริ่มงอกออกมาแล้วเริ่มมีใบแท้แล้วนะคะ เราค่อยเอาตัวนี้ไปวางรับแสงในช่วงเย็นแล้วก็ช่วงเช้านะคะ แล้วก็ช่วงสัปดาห์แรกให้วางในน้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวเมื่อมีต้นสวยๆแล้ว แนนจะมาสอนวิธีการให้ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวรอให้ต้นเขาโตก่อนสำหรับคลิปนี้แนนทำให้ดูสั้นๆนะคะสำหรับใครที่สนใจวิธีการลงต้นกล้า หรือลงเมล็ดผักในฟองน้ำแล้วสงสัยว่าแนนลงยังไง ผักของแนนถึงได้สวยนะใครที่สนใจที่เกี่ยวข้องกับการปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบง่ายๆ
คะ
กดติดตามแนนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของแนนค่ะ เมื่อแนนลงคลิป คลิปของแนนจะไปแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่กดติดตามไว้จะก็จะไม่เจอคลิปของแนนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ